พระโอวาทคำสั่งสอน สมเด็จพระมหาเถระ ในกรุงรัตนโกสินทร์ อมตะมหาเถระ สมเด็จปู่พุฒาจารย์โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม พระธรรมคำสอนท่านได้ตรัสไว้ว่า ความจริงพอกินพออยู่พอใช้ รู้พอย่อมสงบ มนุษย์หยุดนิ่งได้ ความจริงย่อมเกิด ถ้าท่านยังไม่หยุด ท่านก็ยังไม่พบความจริง ดีชั่วไม่มี มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง สังขารเป็นสิ่งที่มนุษย์ยืมมาใช้ชั่วคราว บางคนส่งคืนช้า บางคนส่งคืนเร็ว ป่าแท้ไม่คุยฟุ้งวัวตน คนดีไม่เที่ยวยกสอพอ คนเก่งย่อมทนงอย่างเงียบ คนชั่วอวดรู้ดีทั่วภพ คนโง่อวดฉลาดมากมาย สิ่งทั้งหลายท่านเห็นมี ทุกที่แลเอ้ย เมตตาคุณังอรหังเมตตา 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 ชินะปัญชระปริตังมังลักขตุสัพพทา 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 ขอพระคาถาชินบัญชรปริตอภิบาลคุ้มครองปกปักรักษา หมู่มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ โอมสีสีพรหมรังสีนามเต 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 ขอนอบน้อมบูชา สมเด็จปู่พุฒาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง ขอถวายธรรมทานนี้บูชาคุณสมเด็จปู่พุฒาจารย์โตบิดามารดาครูบาอาจารย์และเทพเทวดาที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทุกท่านเทอญ